มาดูข้อ 86 ใช่ไหมดูข้อ 86 นะ คือที่มันอยู่ในคลิปอ่ะ มันจะเป็นการแก้สมการแบบ จะใช้กำลังสองในการแก้ เมื่อใช้กำลังสองในการแก้เสร็จปุ๊บมันก็เลยมีวิธีการคิดที่ซับซ้อน ทีนี้ครูจะเฉลยอีกรอบหนึ่ง โดยข้อนี้ สังเกตว่ามันจะแยก2วงเล็บไม่ออก ถ้าแจกกำลังสองเข้าไปมันก็จะวุ่นวาย ดังนั้นครูก็เลยตัดปัญหาโดยการแทนค่า ซึ่งข้อ 86 เฉลยอีกรอบครูจะสอนแบบการแทนค่า การแทนค่านะ ซึ่งการแทนค่าในที่นี้ครูจะพาตัด choice วิเคราะห์ 2 ข้อนี้ก่อน 2 ข้อนี้หมายความว่าตัวนี้ มันเริ่มที่ 5 แบบเปิดไปจนถึงลบ infinity หนูก็แค่เอาเลข 4 ไปแทน เอาเลข 4 ไปแทน เมื่อเอา 4 ไปแทน แล้วมันถูกแสดงว่าข้อนี้ใช้ได้ แต่ถ้ามันไม่ถูกข้อนี้ก็ใช้ไม่ได้ ลองเอา 4 ไปแทนในตัวนี้เลยลูก มันเลยกลายเป็น 4 กำลัง2ลบ 5 คูณกับ 4 บวก 2 ติด absolute น้อยกว่า 2 จริงไหม 16 ลบ 20 บวก 2 น้อยกว่า 2 จริงไหม 16 ลบ 20 เหลือลบ 4 ลบ 4 บวก 2 ก็จะเหลือ ลบ 2 ลบ 2 ติด absolute ออกมาเป็นเลข 2 2 มากกว่า 2 จริงไหมครับ ไม่จริง ดังนั้นเลข 4 ไม่สามารถใช้ได้ เมื่อไม่สามารถใช้ได้ข้อ 1 ผิดแน่นอน ข้อ 1 ผิดแน่นอน โอเค ข้อ 1 ผิดแน่นอนนะ ตัด choice ข้อ 1 ทิ้งไป ต่อไปไปวิเคราะห์ choice ข้อที่ 2 choice ข้อที่ 2 เขาบอกว่าเอา choice ข้อที่ 3 ดีกว่าง่ายดีไม่ต้อง union ใคร ข้อที่ 3 ก็คือหมายความว่าเริ่มที่ 5 ไปทางขวามือ ดังนั้นลองเอาเลข 6 ไปแทนใส่ ก็จะกลายเป็น 6 กำลัง 2 ลบ 5 คูณกับ 6 บวก 2 น้อยกว่า 2 จริงไหม 36 ลบ 30 บวก 2 น้อยกว่า 2 จริงไหม ก็จะตัดเหลือ 6 6 บวก 2 เป็น 8 น้อยกว่า 2 จริงไหม ไม่จริงครับ ดังนั้นด้านนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ไอ้พวก 5 ไปจนถึง infinity เนี่ยใช้ไม่ได้ เนาะ เมื่อใช้ไม่ได้เสร็จปุ๊บ ครู 6 มันก็แทรกอยู่ในนี้ 6 มันก็แทรกอยู่ในนี้ลูกที่เราแทนค่าไปเมื่อกี้ ซึ่งเส้นตัวนี้คือเปิดที่ 4 ไปจนถึงนี่ 6 เราอยู่นี่แสดงว่า 6 เรารวม เมื่อเอา 6 ไปแทนใส่มันหาค่าไม่ได้ ก็คือมันไม่เป็นจริงอะลูก เมื่อมันไม่เป็นจริง ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องถูกตัดทิ้งไป ถูกตัดทิ้งไปนะ ตัดไป2 choice อันนี้ตัดไปอีกแล้วเลยทำให้ตัวนี้ตอบได้ข้อที่ 2 อย่างเดียว ซึ่งในวิดีโอเดิมครูพิสูจน์ช่วงนี้ให้ดูว่าถ้าลองแทนเป็น 4.5 ที่อยู่ในช่วงของ 4-5 4-5 จะเขียนอย่างนี้ลูก 4-5 แบบเปิดจะเขียนแบบนี้ 4.5 จะอยู่ระหว่างแบบนี้นะครับ จะอยู่ระหว่าง 4 กับ 5 ลองเอา 4.5 ไปแทนใส่ แล้วปรากฏว่ามันเป็นจริง เมื่อปรากฏว่าเป็นจริงดังนั้นคำตอบตรงนี้ใช้ได้ และตรงนี้หนูลองเอา 0.5 ไปแทนใส่ดู และมันเป็นจริงไหมนะครับ และเธอลองพิสูจน์ดูเองนะ มันจะได้เป็นจริงทั้ง2กรณีเลยนะทำให้ข้อนี้ตอบข้อที่2นะครับ ดังนั้นถ้าไม่เข้าใจหนูต้องฝึกหัดแทนค่า ฝึกแทนค่า ค่าที่แทนค่านี้หนูจะต้องเดาออกจากคำตอบนะครับ เช่น ลบ infinity 5 แบบนี้หนูจะต้องเขียนเส้นจำนวนออกมากลายเป็นเปิดที่ 5 ไปทางนี้หนูจะเอาเลขอะไรก็ได้ที่มันอยู่ทางซ้ายมือที่ต่ำกว่า 5 ไปทางลบ เอาเลขอะไรก็ได้เขียนแทนใส่จะเป็นลบ1ลบ5ลบ100ลบอะไรก็ได้ สามารถแทนใส่ได้หมดเลย ถ้ามันไม่เป็นจริงแค่แม้แต่ค่าเดียวดังนั้นด้านนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ จะใช้ไม่ได้เลยนะ ฝึกนะลูกฝึกการแทนค่าให้เก่งนะครับ ข้อ 86